แต่พระเอกหรือโกงมันก็พอกันนั่นแหละ
เอ๊ะคบอย่างดาวร้ายเบลบ้าเนี่ยไม่มีขาดทุน
ไม่ชอบไม่ใช่สเปค
ขอได้ยัง ขอได้อย่างได้ไหม
ขออะไร
ขอเป็นพ่อรถเบนซ์ได้ไหม มามิวสิก
ทำอะไรเนี่ย
โอ้โงละชาโอ้ยน้องได้กับพี่
ตายแล้วดูมันทำ
เด็กแล้วพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรที่ใส่เวลากลางวันพี่จะใส่แหวนเพชรกลางคืนแล้วพี่จะเท
นี่ดู
แหวนเพชรให้
น่าเกลียด
แหวนเพชรให้จะซื้อเปยวนและที่สายย้อนย้อนน้องเป็นคนนอนแล้วพี่จะเป็นคนไวแม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามทีหรือแม่จะนอนแหกตา
โอ้
ก็ตามใจ
เอาแป๊บมาแล้ว
นะ จะพลิกดูโฉมก็ลมลาบมาพักมองตรงไหนก็น่ารัก
น่าเกลียด
ว่าหน้าใครสะโพกของน้องข้างก็ละว่าละหวานหัวหวานงาข้างก็ละไล สะโพกข้างซ้ายแล้วพี่จะหวานแตงกวาส่วนสะโพกข้างขวาพี่จะหวานแตงไทยไอ้ที่ตรงกลางน้องมันว่างเหลือเตียงพี่จะทำสังเวียนชนไก่ ยอมไหม ไม่ยอมผมฉันปั้มนะ ทำไม ไอ้ตายา